ครูชูชีพ ขุนอาจ จัดงานไหว้ครูประจำปี พร้อมเปิดตัวละครเรื่องขุนศึกสองนครา เตรียมลงจอทางททบ.5 เร็วๆนี้ วันที่ 6 มีนา 2565 ครูชูชีพ ขุนอาจ ครูโขน ครูของแผ่นดิน จัดพิธีไหว้ครูประจำปี 2565 โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิทยา เบญจาธิกุล รองอธิบดีฝ่ายบริหารคณบดีนิติศาสตร์ เป็นประธานในพิธี
นี้หน่อยค่ะ
งานไหว้ครูนะคะ พิธีไหว้ครูก็คือจัดเป็นประจำทุกปี เพราะเราได้สอนเด็กๆเรียนโขนอะไรพวกนี้ค่ะ คือสอนแล้วก็ต้องเขาเรียกอะไรถึงปีต้องครอบครู เพื่อเป็นสิริมงคลกับเด็กๆ จะได้ไม่ผิดพลาดเรื่องทางเขาเรียกอะไรนะ
ผิดครู
ผิดครูอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็จัดทุกเดือนมีนา จะแล้วแต่จะเป็นช่วงต้นเดือนกลางเดือนแล้วแต่ทุกเดือนมีนาค่ะทุกของทุกปีค่ะ ครูต่อ
ครับผมก็การพิธีไหว้ครูเนี่ยเขาเรียกว่าโยงนะ
ค่ะ
เขาโยงไปถึงอีกแขนงหนึ่ง การทำละครพวกเกี่ยวกับ ภาพยนตร์นะครับแล้วก็จะจับวงอะไรเงี้ยมันเกี่ยวกับบรมครูเพราะพญานาคก็เกี่ยวกับครูเพราะนั้นเราจัดพิธีไหว้ครูการไหว้ครูนี้เข้าโยงกับการแสดงละครของศึกสองนคราเกี่ยวกับละครไทยๆเพราะนั้นตรงนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาศึกษาโดยเยาวชนที่อายุน้อยนะฮะที่ยังไม่รู้จักว่าละคร พื้นบ้านแล้วก็ดาราเก่าดาราใหม่เข้ามาประจบกันเพื่อต้องการจะสืบสานเขาเรียกว่าเป็นการที่ต่อยอดนะฮะแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้เกี่ยวกับพญานาคซึ่งโยงมาเลยแบบสมัยใหม่ที่คนกำลังมีความศรัทธาพญานาคครับผมตอนนี้
ครับที่มาในเรื่องของขุนศึกสองนครานี้นะครับเกิดจาก แนวคิดนะครับของพ่อครูชูชีพนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับนะครับได้เล่าพล็อตเรื่องให้ผมได้ฟังคร่าวๆแล้วก็ผมเองก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้วยนะครับในเรื่องนี้นะครับก็คือพล็อตเรื่องของคือว่า ในนาคพิภพเนี่ยก็มีการ สู้รบกันเพื่อแย่งชิงนางนาคกันเกิดขึ้นนะครับทีนี้ด้วยความที่เป็นนาคเนี่ยเป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็นเทวดาเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทำพฤติกรรมลักษณะนี้ได้ฉะนั้นแล้วในเรื่องเนี่ยก็จะมีท้าววิรูปักโขเนี่ยซึ่งเป็นใหญ่อยู่ในเมืองนาคพิภพเนี่ยฮะ ก็เลยส่งพญานาคเหล่านี้ขึ้นไปเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะได้รู้จักความโลภความโกรธความหลงนะครับก็คือสู้รบกันเพื่อจะแย่งชิงนางนาคอยู่บนเป็นมนุษย์น่าจะดีกว่าที่จะมาเป็นนาคแต่ด้วยความที่เมื่อส่งพญานาคขึ้นมาแล้วเนี่ย ท้าววิรูปักโขนี่กลัวพญานาคไม่กลับเข้าสู่เมืองบาดาลเหมือนเดิม ก็เลยส่งพญานาคซึ่งเป็นขุนโจรมหาราชเนี่ยฮะขึ้นไปปลิดชีพนะครับเพื่อที่จะให้กลับมาจุติยังโลกมนุษย์เหมือนเดิมยังโลกนาคพิภพเหมือนเดิม เพื่อที่จะทำมาบำเพ็ญตบะให้ตัวเองเป็น ผู้ที่สำเร็จทำในต่อไปนะครับ เรื่องนี้ก็จะพล็อตเรื่องประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องที่จะมี พอเกิดมาเป็นเมืองมนุษย์แล้วเนี่ยมีการเป็นเจ้าเมืองต่างๆนะครับทั้ง9เมืองนะครับ แล้วก็จะมีน้องๆที่มาร่วมกับแสดงกับพวกเราที่เป็นนางนาคนางนาคแล้วก็เป็นพระเอกนะครับ คือ ก็จะมีหลายท่านเลยที่มาอยู่ในหน้าที่นี้ก็คือนักแสดงทั้งหมดเลยนะครับ มีทั้งเจ้าเมืองนะครับ มีทั้งตัวตลกมีทั้งเมืองแม่ไม้เมืองแม่ไม้นี่ก็ถือว่าเป็นพญานาคอีกเมืองหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งสนุกมากในพล็อตเรื่องนี้สนุกมากจะมีการสู้รบกัน แล้วก็มีแฝงคติธรรมเข้าไปด้วยครับในเรื่องนี้ครับ
เห็นว่าได้น้องแม็กซ์มาเป็นนักแสดงด้วยช่วยพูดถึงน้องแม็กซ์หน่อยได้ไหม
ใช่น้องแม็กนี่ก็มาเป็นนักแสดงให้เราด้วยนะครับก็ให้เกียรติมาเป็นพระเอกนำให้หนังเรื่องขุนศึกสองนาครานะครับให้เราด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากจะดูความมันในเรื่องนะครับ แล้วก็ดูความเป็นหนังจักรจักรวงวงที่มีการพัฒนาแล้วนะฮะไม่ใช่หนังจักรจักรวงแบบเดิม เราจะมีการสอดแทรก แอนิเมชันเข้าไปมีเอฟเฟกต์เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็จะสนุกสนานกันนะครับ
ความคืบหน้าของละครเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะครับเราได้ถ่ายทำไปประมาณ 80% แล้วนะครับ ตอนแรกจะเสร็จเมื่อต้นปีที่แล้วแล้วฮะแต่พอดีมีโควิดเข้ามา เราก็ไม่ได้ถ่ายทำต่อ หลังจากงานไหว้ครูนี้เสร็จนะครับ เราก็จะเริ่มดำเนินการถ่ายต่ออีก 20% ซึ่งเป็นฉากรบเป็นฉากเดินป่าสู้รบในป่าอีกอันนี้สวยงามมากนะครับ เรากำลังสถานที่เราได้แล้วนะครับ ที่น่าจะเป็นที่แถวกำแพงแสนนะครับ ที่เราจะไปถ่ายทอดกัน
เห็นว่ามีนักข่าวมาร่วมแสดงในกับเรื่องนี้ด้วยยังไง
นักข่าวมีครับมีพี่ที่มาเป็นมีเมืองแม่ไม้ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็มาเป็น คุณปูนะครับเป็นคุณเท้านะครับ แสดงเป็นคุณเท้าของเมืองอนันตนาคราชนะครับ อันนี้ก็ สนุกสนานบันเทิงแล้วก็น่ารักนะครับน่ารักมากนะครับ พวกเรา คือสิ่งมหัศจรรย์ของเรื่องนี้ก็คือ เราไม่มีบทฮะ เป็นบทสดเขาเรียกว่าบทสดจากพ่อครูเลยนะครับพ่อครูคิดบทขึ้นมาวันนั้นเลยนะฮะแล้วเราก็เล่นกันในวันนั้นเลยจะไม่มีการให้นักแสดงไปอ่านบทล่วงหน้านะครับ นักแสดงก็จะพูดในวันนั้นแสดงในวันนั้นเลยถือว่าทุกคนเป็นละครเรื่องแรกก็จริงนะฮะแต่ สามารถที่จะทำกำกับบท แล้วก็แสดงตามที่พ่อครูขอได้เลยนะฮะทุกคนเก่งมากๆเป็นมืออาชีพมากๆเลยครับ
ให้คุณชูค่ะให้คุณครูชูชีพช่วยฝากละครเรื่องนี้หน่อยค่ะ
พ่อครู
ครับก็ อยากจะ ฝากละครเรื่องนี้ให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับในทาง ถ่ายทอดนะทีวีช่อง 5 นี้นะครับก็คือพวกเราน่ะแรงบันดาลใจก็เกิดจากผู้ชมนะถ้าผู้ช่มมาช่วยเป็นกำลังใจช่วยชมพวกเราก็มีพลังใจมีพลังการที่จะทำงานตรงนี้ให้สำเร็จนะทุกคนก็มีความพร้อมหมดนะใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ครับ ใช่ครับ
ชุดแม่ไม้พร้อมยัง
แม่ไม้พร้อม
ชุดแม่ไม้พร้อมแล้วนะครับพระเอกของเรานะครับท่านนี้
ครับ
น้อง
น้องต่อ
น้อง
ต่อ
นะฮะ
ต่อ
มาจาก ฟิล์มชนบท
ค่ะ
ก็มาร่วมแสดงนะครับจริงๆเขาเป็น
ครับ
ลูกน้องของ พยุงยกุลนะครับแต่น้องแม็กได้โอเคแล้วจากช่อง
ครับ
5 นะครับเพราะนั้น
ครับ น้อง นางเอกของเราก็น้องไมเลิฟนะครับน้องเป็นเน็ตไอดอลด้วยนะครับมาร่วมแสดง
นี่มาเลย ครับผม
หลายท่านเลย
ครับผมตรงนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราเป็นแรงสิ่งบันดาลใจให้พวกเราอยู่ได้นะครับควบคู่กับช่อง 5 ต่อไปครับ
มีตลกแสดงด้วยไหมครับ
มีตลกด้วย
มีค่ะ
ตลกโสดราฉาย
ไหนอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เออ
อันนั้นโสดาฉายฮะเปิดหมวกที่เปิดหมวกสิฮะ
มาใส่แว่นตา เอ้ย
สมชาตินะฮะ
ไม่รู้จักกันแล้วค่ะ
เหรอฮะ
พีชาชัยภูมินะครับ
ชาติชัยภูมิฮะเปิดเนี่ยฮะนิดหน่อยนะครับนี่ครับดาราเก่านะครับ
ดาราเก่าๆก็งัดขึ้นมาที่
ครับผม
คนบางคนเขาก็ลืมกันไปแล้วก็เอามาเพื่อที่จะได้แนะนำว่ายังอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาใหม่
ครับยังไงติดตามชมนะครับว่าศึกสองนครานี้สนุกแค่ไหนลองชมด้วยสายตาของท่านเองนะครับขอบคุณนะครับ
ก็วันนี้นะครับเป็นวันพิธีครอบครูประจำปีของครูชูชีพ ขุนอาจครับแล้วก็จะรวมไปถึงเราศิลปินนักแสดงครับที่มาร่วมพิธีไหว้ครูในวันนี้เพราะว่าเราจะมีการแถลงข่าวในเรื่องของละครขุนศึกสองนคราด้วยครับก็ละครเรื่องนี้ครับรู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมแสดงด้วยเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกเลยที่ รับบทเป็นมังรามินแล้วก็บทค่อนข้างที่จะท้าทายมากครับเพราะว่าเป็นในตัวละครเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการต่อสู้ซะส่วนใหญ่ครับจะเป็นบู๊ซะมากเลยเพราะว่าในปกติในละครที่เคยเล่นมาหรือว่าภาพยนตร์ที่เคยเล่นมาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นในเรื่องของ พีเรียดซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็น รักโรแมนติกอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะพลิก character เหมือนกันแต่ก็ จะทำโอกาสตรงนี้ให้ดีที่สุดครับฝากให้ทุกๆคนนะครับที่รับชมอยู่ทาง รายการนะครับอยากจะให้ฝากละครขุนศึกสองนครานะครับตอนนี้เราก็ถ่ายทำไปแล้วนะครับ 80% ก็เหลืออีก 20% นะครับยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามกันให้เยอะเพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางผู้จัดนะครับรวมไปถึงเหล่านักแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นเล็กหรือว่านักแสดงหน้าใหม่เราเปิดโอกาสให้สำหรับน้องๆทุกๆคนนะครับอยากจะเข้าสู่ในวงการบันเทิงแล้วก็อยากจะฝากละครเนี่ยแหละฮะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกๆคนครับขอบคุณครับ